ล่าสุด BGF ค่ะเขาประกาศบอกว่าให้ทั่วโลกมารับพลเมืองของเขากลับไปโดยด่วนเขาดูแลไม่ไหวแล้วสำหรับคนที่เข้ามาเป็นเหยื่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในฝั่งเมียวดีนะคะแล้วล่าสุดค่ะเนชั่นทีวีของเราได้เข้าไปสัมภาษณ์แบบ Exclusive กับหม่องชิตตู่นะคะโดยเขาเปิดใจเลยค่ะหลังจากที่ถูกระบุว่าเขาอยู่เบื้องหลังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปติดตามรายละเอียดกับคุณสกาวรัตน์ศิริมาผู้สื่อข่าวเนชั่นทีวีค่ะ
นับเป็นครั้งแรกของพลตรีซอชิตตูเลขาธิการกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือ BGF ได้เปิดบ้านพักส่วนตัวกลางเมืองชเวโกโกจังหวัดเมียวดี ให้เนชั่นทีวีได้เข้าสัมภาษณ์แบบ Exclusive ท่ามกลางกระแสถูกโจมตีว่าเป็นผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังแก๊งคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์ที่สร้างปัญหาให้กับคนทั่วโลก พลตรีซอชิตตูเปิดเผยด้วยน้ำเสียงจริงจังเป็นประโยคแรกว่า ข่าวที่พูดถึงเขาบางเรื่องไม่จริงเขาไม่เคยได้มีโอกาสอธิบายหรือแม้แต่ทางการไทยจะออกหมายจับอยากถามว่าเขาผิดอะไรวันนี้ยังยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เป็นเพียงผู้ให้เช่าพื้นที่เท่านั้น
ပလို့စတင်ရတာတယ်လဲအနေဝစတင်ပတိလဲလို့အဝဲနေဝစတင်ကလည်းမမိလဲလေအဝဲမတာရလေအဝရဖန်ဝရနော်အနေဝစတင်နဲ့ကျွန်တော်လည်းမိလဲနေဘာသာတီယာ
เขายังบอกอีกว่าเขาเป็นชาวกะเหรี่ยงคนหนึ่งเคยลำบากมาตั้งแต่เด็กไม่ได้เรียนหนังสือก่อนจะมาสวมชุดทหารถือปืนไม่ผิดที่อยากจะให้บ้านเมืองเจริญขึ้นเมื่อรัฐบาลเมียนมาให้นักธุรกิจจีนสัมปทานสร้างเมืองใหม่ชเวโกโกใครจะไปคิดว่าการให้เช่าพื้นที่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่แก๊งเข้ามาแผ่อิทธิพล ทีมเนชั่นทีวีได้ถามต่อว่าถูกกดดันจนต้องลุกขึ้นมาปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช่หรือไม่พลตรีซอชิตตูยืนยันว่าเขาไม่ได้นิ่งเฉยเมื่อปี 2567 ได้ประกาศให้ชาวต่างชาติที่ทำผิดกฎหมายออกจากพื้นที่ทุกคนก็มองว่าเขาสร้างภาพแต่อยากจะบอกว่าคนต่างชาติที่เข้ามาในจังหวัดเมียวดี90%ผ่านเข้ามาทางประเทศไทยทั้งนั้น
တော့ဒီပါတဲ့ကရလေအော်နော်ခမ်ဖာဝနော်စီယာဘလာဒဝစီယာမေအမလောသာပဒီလေအဝရာဒါဝရချမာလမဲလောယာမေယာဒါရချမာလမဲလောလာနော်ဒီမဲ့ဖလို့ကျွန်တော်ယလီကိုနေဒီယာယလီကိုနေဒီပါနော်ငိုင်
แต่ขณะนี้การปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อาจจะสะดุดลงอยากจะเรียกร้องให้ 30 ประเทศเข้ามารับตัวพลเมืองโดยด่วนโดยพลตรีซอชิตตูยอมรับว่าขณะนี้เขาแบกภาระต่อไปไม่ไหวกับปริมาณคนที่ถูกเพิกเฉยรับกับประเทศกว่า 7,000 คน
အဝနော်အေယူလက်ချောသာဘေနော်ဒူချကာချေနော်အောဒါထွချအောင်လမိုက်ကိုင် โอราเดซีวเนาะฮองเกซีฉลองเนาะโอกนเนาะกะแทกถอยอ่ะ ฉลองกนเนาะโอกะแทกถอยเนาะซีอองคุပြဿနာ အောင်ခုပြဿနာနော်အော်လနာကလီဆောတဲ့ဘာလုံထိုင်မနော်ဘတ်ထိုင်မြချလောင်တော်တော်နော်တောလေရရခုရဘတ်ထိုင် ဘတ်ထိုင်ဆောခွဲနော်ကြောင့်နော်ကတော့ဝါလေအကေနော်လေချအောင်ကသိနာချလူသိနာအကေနော်ဝါသာနော်ဒမကကုံလက်ခလောလေဝါလက်ခလောယောအနော်ဒီချလောက်လောချီလမိုင်ကိုင်အနော်ဒီချဘာယိုလက်ခကောင်အဖတ်ဒိုလောယောအသေးဘာဒူ အခိုက်ကအေယန်ဒီခဒီခမာလနလောယာ အမေလက်ချပယနော်လာလနီနော်သိနီထုံးတယ်လေရဘလဲ သိနီထုံးလေရဘလဲဒီဟဲလောလက်ချစန်ဒူ မလာဝဒါလက်ချီ ခုသိတဲ့ယော
ที่คุกเลย
လနီနော်မလာလက်ချီခုသိတဲ့ မဲနာ
วันละ วันละตกประมาณ
လန်ကကလန်ခိုဆဲမှာ
ที่สำคัญกระบวนการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ชาวต่างชาติกำลังเข้าขั้นวิกฤตแล้ว ทั้งด้านที่พักอาศัย อาหาร สุขภาพ และคาดว่ายังจะมีคนที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกไม่ต่ำกว่า 20,000 คน จักรินนมนานถ่ายภาพ สกาวรัตน์ศิริมา เนชั่นทีวี รายงาน